What the fuck <laughs> คุณ gojo ครึ่งท่อนเหรอฮัลโหล <laughs> เอาละมา วันนี้เราก็อยู่ใน map ของ SorcererBattlegrounds หรือ SorcererBattlegrounds แล้วครับผมนะก็ skill น่าจะครบแล้วแหละ เป็นตัวของ Mahito นะครับผม ส่วน Mahito อัปเดตมาคือวิธีเล่นก็นะผมนี่ครับ วิธีเล่นกับ KJ KJ ตัวจริงหรือเปล่าฮึบ อุ้ยเนี่ยมันสามารถใช้ skill หนึ่งได้แล้วก็ใช้ซ้ำได้ด้วยนะ เห็นปะ คือมันจะเขียนว่า use twice หรือ use twice นะครับผมอ่านผิดขออภัยก็คือมันสามารถใช้ได้2รอบนั่นเองนะครับผมเมื่อกี้คือรอบแรกที่ผมใช้เมื่อกี้ก็คือ skill ที่1นะครับแล้วเมื่อกี้ในส่วนของ skill ที่2ก็คือเหมือนที่ผมเคยรีวิวไปแล้วป่ะมันเป็นหมัดโดนัทอะไอ้เหี้ยนึกว่าคาตาคุริอะเนี่ย มาได้เวลารีวิวจากผู้ใช้จริงละดูนะครับน้องรีวิวจากผู้ใช้เอ๊ะแล้วหมุนเอ๊ะ แล้วคิดว่าตึงอะหมุนอะโยอิทินใครเป็นหนึ่งที เอ้ยเอ้ยทำลายอาณาเขตได้แล้วนะเอ้ยจะไปต่อยอาณาเขตจากข้างนอกอะชี้โคตรโหดเลยแล้วเข้าไปข้างในได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ลองเลยทำไงอ่ะ อุ้ยเข้าไปแล้ว <laughs> เฮ้ยเข้าอย่างนี้ได้เลยเหรอเท่ๆอยู่นะ อุ้ยโอ้เราอยู่ในอาณาเขต Mahito โอเคไอ้น้อง โอ้มันทุบอาณาเขตแบบเป็นช่องนี้แล้วก็เข้าไปได้เลยเหรอเชี่ย ที่ทำลายอาณาเขตของแท้ว่ะ แต่เราจะรู้สึกไอชินานิเกนนี่แตะตัวเนี่ย คนที่อยู่ในเขตโดนแตะตัวนี่คือโอกาสตายสูงมากเลย skill ที่3มันคืออะไรวะ อ๋อ มันเปลี่ยนเหรอ ตอนแรก skill ที่3มันจะคล้ายๆกับไอ้คาตาคูรีป่ะ มันจะเป็นคล้ายๆกับโดนัทอะมองไรบีม มึงเห็นกูเลือดน้อยไม่ได้ เป็นนักล่ารถพี่เหรอ นักล่ารถพี่เหรอ ชุบสวย skill หนึ่งชุบแต่ในเกมนี้ไม่มีกด R เหมือนชินสึชินนิเกนว่ะชินนิเกนกด R นี่คือจะเปลี่ยนไอ้ Mahito ทำลายฮึบฮึบ skill 2โดนกู ฮึบฮึบฮึบอะไร <laughs> ร้องดังไปพี่ ฝันดีไอ้นาง แต่มันทำลายอาณาเขตได้ด้วยน่ะ แล้วก็พออาณาเขตมันแตกแล้วมันจะมีช่องแบบสีขาวๆใช่ปะไอตอนนั้นน่ะเราสามารถเข้าอาณาเขตได้ด้วยว่าเอ้ยดีนะเนี่ย
Yes, sir.
Itadori ขอยืมหน่อยสิเพื่อน จะได้ติดละ thank you โบมาเรามาดู ulti ของ Mahito กันดีกว่านะผมก็ไอ้เมื่อกี้ที่มีให้ดูก็คือเมื่อกี้เหมือนจะเข้าไปในอาณาเขตนะผมเหมือนอาณาเขตแม่ง เทปะเทปะเนี่ยหมายถึงว่ามึงอะโดนกูเทปะ สวยแล้วก็ skill หนึ่งจัมนี่ไงนอนไปดิมึงแล้วก็ skill 2ไม่ต้องเล่นนะไอ้น้อง มาเราดู ulti Mahito ดีกว่าปะในเมื่อมันมาขนาดนี้กูแอบก่อนแล้วก็โอ้โห โอเคยังเห็นอยู่กูนึกว่าต้นไม้จะบังว่าจะแอบซะหน่อย แล้วกูมาไอ้น้อง ไม่รู้ว่ากลางอาณาเขตมันคือโดเมนน่าจะ skill 4แน่เลยว่ะ skill 1อะอ๋อเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือดอทโกแล้วก็ skill ครบชี้โคตรโหดเลยยืนนิ่งอย่างงี้ก็มอบเลยดิ skill 2โอเคเหมือนเดิมเรียบร้อยฝันดีไอ้น้อง skill 3อะ ชี้เป็น cutscene โอ้โหคูคุเซนเลยเหรอเฮ้ยเกมนี้คูคุเซนแบบ cutscene ไอ้น้อง skill 4โยยเทนคาย แล้วอยู่ในอาณาเขต Mahito มันจะช่วยอะไรวะ มันถ้าเป็นในจูจูสึชินนิเกนนี่คือทุกคนโดนแตกคือไม่จะเรียบร้อยเลยนะเฮ้ยไม่ให้ทำลายอาณาเขตทางนั้น ใครทำลายอาณาเขต เท่มากเลยอะ เขียนว่าอะไรวะมันตีไม่ได้เหรอ เฮ้ยมันจะออกอาณาเขตกูไปแล้วโอ้โหกูต้องตามดิ แม่งออกขึ้นในอาณาเขตผมคือจะตีไม่ได้แต่มันตีเนี่ยทำลายอาณาเขตได้นะครับผมเนี่ยมันโอ้โหถ้ามันแตกก็คือ <laughs> ทำไมมันตีกูได้วะ What the hell bro ไม่เป็นไรตาย โอ้โหเรียบร้อยฝันดีไอ้น้องแต่ Mahito แล้วแจกฟรีนะถ้า skill มันครบอย่างเงี้ยไว้แล้วแจกฟรีแล้วมั้งไอตัวไอนี่ผมลืมชื่อไปอีกแล้วไอรอบที่แล้วผมเคยให้คนดูเคยบอกไว้อะผมลืมชื่อไอตัวนี้ไปแล้วไอตัวนี้ก็อัปเดตมานะผมไอเรื่องของตัวเนี้ยผมลืมชื่อไปจริงๆว่ะ เนี่ยมันเพิ่ม skill มานะผม skill ที่หนึ่งแต่มันสามารถใช้ได้2รอบแสดงว่าถ้ากดย้ำเมื่อกี้รอบนึงมันมีโอกาสงัดได้ดิ ถ้างั้นอะ skill 2เหมือนเดิม skill 3อะ อุ้ยเพิ่มมานิดหน่อย ทำลาย ulti มายังวะ น่ายังไม่มาป่ะ Mahito เพิ่งทำเสร็จอะไรเงี้ย โอ้กดหนึ่งย้ำอีกรอบหนึ่งคือจะเป็นการทุบของ skill หนึ่งเหรอเฮ้ยกระเทอยู่นะทำลายฮึบ skill หนึ่งงัดขึ้นใช้ได้ครั้งหนึ่งแล้วทุบลงมานี่เทจัด ลืมชื่อกันอย่างเงี้ยแหละกู <laughs> ชี้เท่มาก skill สี่อ่ะโอ้โหอุ้ยเฮ้ยมัน combo ต่อได้นะ3 4อ่ะเมื่อกี้เหมือนมันจะ combo ต่อได้ด้วยฮึบ จะกดย้ำอีกทีนึงจะเป็นการทุบ เทจริงเข้าหลัง สับร้อยฝันดีราตรีสวัสดิ์ อุ้ยแหลกโอ้อาณาเขตแตกธาตุไฟแตกธาตุไฟแตก ตายเรียบร้อย <laughs> ดับเลยเฮ้ยดูดิ ulti มาปะขอลองดูหน่อยกดตัว G ปึ๊บ โอเคไม่มีอะไรฉะนั้น <laughs> รอไปก่อนไอ้น้องไม่มีเพราะมันเพิ่งทำ Mahito เสร็จแหละมันเลยยังไม่มีนะ โอเคผมในคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะผมในแมวของ SorcererBattlegrounds นะผมนะก็ หากใครที่ชอบนะผมก็อย่าลืมสนับสนุนผมได้นะผมนะ UGC นะผมเพียงแค่ราคา <laughs> กี่ Robux ไม่รู้อยู่ที่ราคาขึ้นของ Roblox นะครับผมตั้งต่ำที่สุดแล้วสำหรับ UGC นะผมยังไงก็ฝากไปสนับสนุนกันได้นะผมนะสำหรับ UGC นะผมโอเคก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะผมในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย